ก็อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีนะทุกคน วันนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับ การทำแบบทดสอบออนไลน์เนาะ การทำแบบทดสอบออนไลน์เนี่ย แรกๆ เราก็ไปที่ Google แล้วก็ไปที่ข้างขวามือก็คือจะมี Google Drive เราเข้าไปใน Google Drive นะ เข้าละใน Google Drive ก็จะปรากฏหน้าแบบนี้เนาะ แล้วไปที่ขวามือจะมีคำว่าใหม่ ใหม่แล้วก็สร้างใหม่ ใหม่แล้วก็ลงไปที่ Google Form จาก Google Form เนาะ จากนั้น จากนั้นก็เลือกแบบทดสอบที่ไม่มีข้อมูล แล้วก็คลิกเนาะ คลิกเสร็จมันก็จะขึ้นหน้านี้ ก็คือจะขึ้นฟอร์มไม่มีชื่อ ทีนี้เราก็ใส่ชื่อแบบทดสอบของเราลงไป เราจะทำแบบทดสอบชื่ออะไรเราก็ใส่ชื่อนั้นเลย โอเค แบบทดสอบ หลังเรียนเนาะ สมมติ อันนี้เป็นแค่สมมติเนาะ อันนี้ก่อนเรียน ก่อนเรียน ทีนี้เราอาจจะมีคำคำสั่ง อย่างนี้ก็ยังเช่นใส่คำสั่งว่า ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุด จากนั้น จากนั้นนะคะก็ลงไปที่ สี่เหลี่ยมข้างล่างก็จะมีให้เราใส่คำถาม เราก็เริ่มคำถามข้อหนึ่งเลย สมมติเนาะ ห้าบวกสี่ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ใส่ตัวเลือกข้างล่าง ก็จะมีตัวเลือกที่หนึ่ง ตัวเลือกที่สอง ตัวเลือก เราสามารถเลือก รูปแบบตัวเลือกของเรานะ จะมีตอบสั้นๆ ย่อหน้า หรือว่าตัวเลือกหลายตัว หรือว่าช่องเครื่องหมายถูกผิดก็ได้นะ อันนี้ถ้าเป็นข้อช้อยจะเลือกว่าตัวเลือกหลาย หลายตัวเลือกเนาะ จากนั้นเราก็พิมพ์ในตัวเลือกเลย พิมพ์ตัวเลือกที่หนึ่ง เราพิมพ์ข้อที่ข้อช้อยที่หนึ่ง ตัวเลือกที่สอง ข้อช้อยที่สอง สามารถทำข้อช้อยได้เรื่อยๆ หลายข้อช้อยก็ได้ จากนั้น จากนั้นเราก็ต้องเฉลยคำตอบก่อนเนาะ หลังจากที่เราทำข้อช้อยเสร็จ อ้อ ลืมบอกไป ระบบเนี้ยเขาจะบันทึกอัตโนมัติเนาะ เราไม่ต้องบันทึก เพราะว่าใน Google Drive เขาจะบันทึกอัตโนมัติ เราสามารถตั้งชื่อไฟล์ของเราโดยไปคลิกที่ด้านขวามือ เขาจะขึ้นชื่อไฟล์ตามที่ชื่อหัวข้อของเอกสารของเรา ข้อสอบของเราเลย จากนั้นเราก็ต้องไปเฉลยเนาะ เฉลย จากนั้นเราก็เลือกหัวข้อเฉลย แล้วก็ใส่คะแนน ใส่คะแนนทางด้านบน แล้วก็เสร็จสิ้น ทีนี้ก็เสร็จหนึ่งข้อนะ ก็เสร็จหนึ่งข้อ เวลาเราจะทำข้อที่สอง เราก็ไปที่บวก บวกข้างๆนั้น เพื่อทำข้อที่สอง พอเราคลิก มันก็จะขึ้นบวก จะขึ้นสี่เหลี่ยมอีกอันหนึ่งเนาะ อ๋อ ลืมบอกไปว่า เวลาเราทำข้อสอบ เราต้องขีดเส้นที่จำเป็นไว้ด้วย จำเป็นในที่นี้ก็คือนักเรียนต้องตอบข้อนี้ ไม่สามารถข้ามข้อได้ เนาะ ก็คือต้องตอบอะ ไม่สามารถว่าส่งโดยที่ไม่ตอบได้ ก็คือต้องตอบข้อนี้ โอเคนะ เรามาดูข้อที่สองเลย เอ่อ เราก็พิมพ์ข้อสอง เอ่อ ข้อนี้สมมติเป็น สิบสี่ ลบสอง เท่ากับเท่าไหร่ อ่า พิมพ์ข้อ หัวข้อภาษาไทยก็พิมพ์ได้เนาะ แล้วแต่เรา ทีนี้เราก็ทำตัวเลือกเหมือนเดิม อ่ะ ตัวเลือก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม โอเคเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมต้องเฉลยคำตอบข้างล่างก็เฉลยไปคลิก ตรงที่คำตอบที่ถูกที่สุดเนาะ ก็ สิบสอง แล้วก็ใส่คะแนนด้วย อันนี้อาจจะใส่คะแนนเป็นสองอะ ลองใส่คะแนนเป็นสองคะแนน อ่า ทีนี้ค่ะ ข้อสอบของเราก็จะมีคะแนนข้างบนก็คือหนึ่ง ข้างล่างก็จะมีสองคะแนนเนาะ ทีนี้อ๋อลืม ลืมไปว่าเราต้อง เอ่อ ให้นักเรียนใส่ชื่อตัวเองด้วย ทีนี้ถ้าเราจะต้องการเพิ่มเราก็คลิก คลิกบวกเลยนะ บวก ถ้าเราอยู่ที่สี่เหลี่ยมอันไหนเขาจะบวก ถ้าเราคลิกบวกเนี่ยเขาจะขึ้นสี่เหลี่ยมข้างล่างของ เอ่อ สี่เหลี่ยมอันนั้นแหละ อ่า เราก็ใส่ชื่อ สกุล แล้วก็เลือกตัวเลือกเป็น ย่อหน้าสั้นๆ ตอบสั้นๆเนาะ คำตอบสั้นๆ ว่าชื่อสั้นเอง ให้นักเรียนตอบสั้นๆเนาะ เอ่อ แล้วก็เฉลยก็จะไม่มี เพราะว่าในนี้ไม่มีเฉลย คะแนนก็จะไม่มีเนาะ แล้วก็เสร็จสิ้น แล้วก็อย่าลืมจำเป็นด้วย จำเป็นต้องใส่ชื่อ ถ้านักเรียนไม่ใส่ชื่อเนี่ยไม่ได้ ต้องใส่ข้อนี้ต้องใส่ โอเคเนาะ ก็เสร็จ อ่า อันนี้ก็เสร็จ เสร็จในส่วนของข้อสอบ ถ้าเราจะ อ่า ดูมุมมอง อ่า ดูที่ตัว ตัวตานะ เลขตา เลขตานี้ก็คือมุมมองของนักเรียนว่าเป็นยังไง แล้วก็คลิกที่เลขตา อ่า ของนักเรียนก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าเราให้ลิงก์ไปเนาะ ก็ขึ้นแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วก็ให้ใส่ชื่อ เนาะ สมมติเราพิมพ์ชื่อ สมมติชื่อ สมมตินักเรียนใส่ชื่อเนาะ นายอาดัม นายอาดัมเลโซ สมมติ สมมติเฉยๆเนาะ แล้วก็เลือกนักเรียนก็คลิกตัวเลือกนะ เวลาทำนักเรียนก็คลิก อาจจะตอบผิดอ่ะ ลองนี้ตอบผิดหนึ่งข้อ ตอบผิดข้อสองเนาะ จากนั้นก็ส่งนักเรียนส่ง พอส่งเสร็จก็นักเรียนสามารถดูคะแนนที่เขาได้ คะแนนก็จะอยู่ข้างบนสุดนะ เขาจะได้คะแนนแค่หนึ่งคะแนน เพราะข้อสองเขาตอบผิด ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็คำตอบของเขาก็จะเห็นข้างล่าง อ่า วิธีการดูดูการตอบกลับ ดูที่คำถามแล้วก็การตอบกลับ อ่า ดูเขาจะเห็นว่าหนึ่งมีการตอบกลับหนึ่งก็คือเราตอบเมื่อกี้ไง ก็จะขึ้นชื่อว่าอาดัม มีผู้ตอบกลับ เวลาเราจะดู การตอบกลับทั้งหมดเราไปดูที่สีสีเขียวนี่นะ ก็คือสร้างสปีชีส์ใหม่ แล้วก็สร้างเนาะ มันก็จะขึ้นเป็น Excel ให้เราดูแต่ละคนเลยว่า ใครตอบบ้างเนาะ ก็จะขึ้นคะแนนได้เท่าไหร่ ชื่อใคร ก็จะขึ้นเวลาที่เขาทำแบบทดสอบ แล้วก็คะแนน แล้วก็ชื่อเนาะ แล้วก็ข้อต่างๆ เราสามารถนำไปบันทึก ไม่ต้องตรวจข้อสอบ ไม่ต้องเสียเวลาตรวจ แล้วเขาจะตรวจให้เราเรียบร้อยเนาะ เราก็แค่เอาคะแนนไปใส่ การทำแบบทดสอบออนไลน์เนี่ย ทำให้เรามีความสะดวกนะ สะดวกในการตรวจข้อสอบ สะดวกในการดูว่าข้อไหนที่นักเรียนผิดบ่อย อะไรแบบนี้ก็คือสะดวกมากขึ้น แล้วเราก็สามารถตรวจคะแนนนำมาใส่ในหนังสือเราได้ว่าใครได้เท่าไหร่ โดยที่เราไม่ต้องตรวจแต่ละอันเนาะ จากนี้เราจะไปการตั้งค่า การตั้งค่าข้อสอบของเราว่าเราจะให้เป็นการตั้งค่ายังไงบ้าง ว่าเด็กสามารถดูเฉลยได้ไหม เด็กสามารถดูคะแนนเลยได้ไหม เวลาทำแบบทดสอบเสร็จนะ การตั้งค่าก็จะอยู่ด้าน จะอยู่ด้านขวามือเนาะ ที่เป็นการตั้งค่านั่นแหละ สี่เหลี่ยมการตั้งค่า เราก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป คลิกปุ๊บ ก็จะขึ้นเป็นป๊อปอัพแบบนี้นะ อันนี้เราต้องคลิกไม่ต้องจำกัดผู้เข้านะ เพราะใครจะเข้าก็ได้นักเรียนไม่ต้องจำกัดอีเมล อันนี้ก็เราไม่ต้องติ๊กอะไรนะตรงนี้ จากนั้น ผู้ตอบสามารถทำอะไรได้บ้างแก้ไขเราก็ไม่ต้องติ๊ก ดูแลดูแผนภูมิสรุปเราก็ไม่ต้องติ๊ก อาจจะจำกัดตอบแค่หนึ่งครั้ง อาจจะจำกัดก็ได้ไม่จำกัดก็ได้ ถ้าไม่จำกัดก็สามารถตอบหลายครั้งได้ แต่ แต่อ๋อก็จะสะดวกกับคนที่ไม่มีโทรศัพท์ ก็สามารถใช้โทรศัพท์เพื่อนตอบได้อะไรแบบนี้เนาะ ต่อไปหลังจากที่เราตั้งค่าทั่วไปแล้วเราก็จะไปตั้งค่าที่การนำเสนอ งานนำเสนอเนาะไปคลิกที่งานนำเสนออ่าก็คลิกเข้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะงานนำเสนอจะออกนำเสนอแบบไหน แสดงลิงก์ เพื่อตอบกลับอื่นก็แสดงลิงก์เพื่อตอบกลับอีกครั้งอย่างอื่นไม่ต้องติ๊กนะติ๊กตรงนี้ตรงเดียว ต่อไปก็จะไปหน้าของ แบบทดสอบนะ ก็จะไปหน้าของแบบทดสอบ แบบทดสอบก็ ให้ประกาศคะแนนเลยไหมก็จะมีให้เราดูถ้าจะให้ประกาศที่หลังหลังจากทำแบบทดสอบเสร็จก็คลิกที่หลังจากทำแบบทดสอบเสร็จหรือว่าประกาศตามหลังก็ได้ประกาศตามหลังนี้เราจะไม่ค่อยใช้นะเพราะว่าต้องส่งตามอีเมล อันนี้ยุ่งยากไปหน่อยก็ให้ประกาศหลังจากทำแบบทดสอบเสร็จแล้วกันนักเรียนก็จะได้รู้ว่าคะแนนได้เท่าไหร่ จากนั้นผู้ผู้ตอบสามารถดูอะไรได้บ้างก็ ถ้าเราติ๊กก็จะสามารถดูคำถามที่ตอบผิด ดูคำตอบดูคำตอบที่ตอบถูกต้องแล้วก็ดูคะแนนที่ได้ถ้าเราไม่ให้ดูเราก็ไม่ต้องติ๊กตรงนี้นะแต่ถ้าเราจะให้ดูเวลาเขาตอบเสร็จเขาส่งข้อสอบเสร็จมันก็จะขึ้นว่าข้อไหนผิด ข้อไหน ตอบผิดแล้วก็คำตอบคืออะไร คะแนนได้เท่าไหร่อันนี้แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ถ้าเราจะให้เขาดูแต่ถ้าไม่ให้ดูก็ไม่ต้องติ๊กตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็ตั้งค่าเหมือนเดิมก็ได้ จากนั้นก็บันทึกข้างล่างนะบันทึก ข้างล่าง บันทึกเสร็จ เอ่อ เราก็จะไปหน้า หน้าของข้อสอบเราเหมือนเดิมเนาะ อ่าจากนั้นเราก็ดูที่มุมมองของนักเรียนว่าข้อสอบเราเป็นยังไงก็ดูที่ลูกตาเหมือนเดิม ก็จะขึ้นแบบทดสอบก็ใส่ชื่ออันนี้เราสมมติชื่ออีกนะชื่อมาลาละกันชื่อมาลี มาลีละกัน อ่ามาลีมาลา จากนั้นเราลองตอบตอบข้อหนึ่งผิดอ่าเราตอบข้อหนึ่งผิดแล้วก็ตอบข้อสองถูก ตอบข้อสองถูกข้อสองจะมีสองคะแนนตรงนี้ ก็ตอบถูกละกัน แล้วก็ส่ง อันนี้ในมุมมุมมองของนักเรียนนักเรียนก็จะมาสามารถดูคะแนนได้แล้วก็จะตอบกลับอีกไม่ได้เพราะเมื่อกี้เราติ๊กว่าตอบกลับไม่ได้จะตอบอีกครั้งไม่ได้ตอบได้ครั้งเดียว อันนี้ดูคะแนนเราสามารถดูคะแนนได้ นักเรียนก็สามารถคลิกที่ดูคะแนนเนาะ พอนักเรียนติ๊กเข้าไปในการดูสี่เหลี่ยมดูคะแนนก็จะขึ้น ขึ้นข้อสอบที่นักเรียนตอบแล้วก็จะขึ้นว่าข้อไหนตอบผิด อ่า เมื่อกี้แต่เราไม่ได้ติ๊กว่าให้ดูข้อผิด เราติ๊กแค่ให้ว่าดูข้อถูก ข้อไหนตอบผิดก็จะขึ้นว่าคำตอบที่ถูกคืออะไร ข้อไหนตอบถูกก็ก็ถูกเหมือนเดิม คะแนนที่ได้นักเรียนก็สามารถดูได้อยู่ข้างบน เห็นไหม ข้างบนนั้นจะเป็นคะแนนที่นักเรียนได้ ก็คือได้สองคะแนน คะแนนเต็มสาม อันนี้ก็คือจะ นักเรียนก็สามารถดูคะแนนของตัวเองได้เลย ก็จะสะดวกแบบนี้ เราก็สามารถดูดูในบันทึกของเราว่า มีคนตอบกลับอยู่สองคนแล้วนะ ก็สามารถดูดูได้ว่าชื่อใครบ้างที่ตอบกลับ เวลาเราจะดูว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ เราก็ไปเหมือนเดิม ไปที่ข้างบนที่เป็น สี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมสีเขียว สีเขียวข้างบน แล้วก็คลิก มันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้น ว่าใครบ้างที่ตอบและคะแนนได้เท่าไหร่ ดูนะ คนแรกได้หนึ่ง คนที่สองได้สองเนาะ ชื่อมาลี นั่นแหละ เนาะ ทีนี้ ทีนี้ เมื่อเราจะส่งลิงก์ เมื่อเราจะส่งลิงก์เนี้ย ลิงก์ข้อสอบแบบทดสอบให้นักเรียนเนี่ย เราไปดูที่ด้านซ้ายมือนะ ด้านซ้ายมือจะมี จะมีการส่ง ส่งคำว่าส่ง เราก็คลิกตรงนั้นแหละ เมื่อคลิกที่ส่งมันจะขึ้น pop up ส่งแบบฟอร์ม อันนี้เป็นส่งอีเมล เราก็เลือกที่เป็นสี่เหลี่ยม เอวงกลมนี้นะ มันจะเป็นลิงก์ ตรงลิงก์มันยาวแล้วก็ตัดให้สั้นลงได้ โอเค ตัดเสร็จเราก็คัดลอกเลยนะ คัดลอก คัดลอกที่ด้านนั้น ก็คือคัดลอก คัดลอกเสร็จเราก็ไปวาง วางในแชทกลุ่ม หรือว่าวางในเพจกลุ่ม ของ Facebook ได้นะ แล้วก็เปิด Facebook เนาะ แล้วก็เปิดที่ข้อความ เข้าไปในข้อความ แล้วก็เลือกกลุ่ม หรือว่าเลือกใครที่เราจะกดวาง แล้วก็คลิกขวาวาง หรือว่ากดวาง ส่ง นักเรียนก็จะเข้าจะเข้าไปทำแบบทดสอบโดยกดลิงก์นี้ สามารถทำแบบทดสอบ เมื่อกี้ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ การทำแบบทดสอบ นี่ถ้าใครสนสนใจทำแบบทดสอบออนไลน์ก็ ก็ดูวิธีการที่กล่าวไว้ข้างหน้านะ เราจะดูได้ไง เวลาเราจะดูเนี่ย เราก็เปิด Drive ของเรา แล้วก็ค้นหา ไฟล์นะชื่อที่เราทำแบบทดสอบนั่นแหละ ไฟล์ชื่อแบบทดสอบที่เราทำเมื่อกี้ อันนี้ไงแบบทดสอบก่อนเรียน เราก็เปิดไฟล์นั้น ใน Drive จากนั้นมันก็จะขึ้นข้างบนจะขึ้นใกล้ๆคำถามมันจะขึ้นว่าการตอบกลับ ถ้านักเรียนตอบกลับมันก็จะขึ้นในนี้ ถ้าตอบกลับเท่าไหร่ก็จะขึ้นในนี้ เนาะ เราสามารถปิดระบบได้เนี่ย ปิดระบบข้างๆนี่ว่าปิดการตอบรับปิดได้นะ